โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวเราสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนทุกคนนะฮะ วันนี้ครับผมมีลำโพงหนึ่งตัวจะมารีวิวนะทุกคนนั่นก็คือเจ้าลำโพงรุ่น Beats pill นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นลำโพงหนึ่งตัวจากทาง Apple นะครับทุกคนเพราะว่าทาง Beats นะครับ Apple ได้ทำการ Take over ไปนานพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆผมคงไม่ลงรายละเอียด detail ลึกนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ Apple take ไปแล้วก็ถ้าพูดถึงคุณภาพนะครับทุกคนก็ถ้าทางถามถึง Apple นะผมมองว่า Apple คุณภาพค่อนข้างจะมาตรฐานดีพอสมควรทุกคนนี้ผมได้แกะออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ beats pill ตัวนี้ครับลำโพงครับคือลำโพงเดี๋ยวผมหยิบให้เพื่อนๆที่อาจจะเพื่อนๆได้ดูนะ ให้ดูกล่องด้านในก่อนครับว่ามีอะไรบ้างทุกคนก็มันจะมีกล่องที่เป็นกระดาษนะครับทุกคนแล้วก็สายนี่คือผมได้ทำการแกะออกไปนะเพื่อนมันก็เลย ไม่ได้ติดกับเจ้าตัวลำโพงไว้นะครับทุกคนแล้วก็ตามสไตล์ Apple ครับก็จะมีกรีนอะไรนี้พวกนี้นิดนึงนะคือผมแกะออกมาจากตัวลำโพงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะหยิบลำโพงให้ดูแล้วกันนะคือตอนแรกอะกระดาษเนี่ยมันจะถูกครอบมันกับเจ้าตัวลำโพง beats pill นะเพื่อนเพื่อแบบรักโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าผมแกะออกมาแล้วนะแล้วก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะทุกคนก็แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะที่ออกไปทางของ Apple เลยครับทุกคนก็มีกระดาษฟอยล์ติดมาให้แบบนี้ แล้วก็สายที่เขาให้มาครับทุกคนจะเป็นสายชาร์จที่เป็นสายชาร์จType ขออนุญาตดูนะครับ Type C to Type C ทุกคนเป็นสายธรรมดาธรรมดาเลยครับเพื่อนเหมือนสายของ Android เลยใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าเอาจริงคือผมไม่ได้หมิ่น Android นะแต่ผมคิดว่า Apple เขาน่าจะให้สายที่เป็นแบบตามตระกูลตามโทนของเขาตาม mood เขาอะที่ชอบทำสายสีขาวหรือว่ามีตาหรือมีความโค้งมนมนอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าอันเนี้ยคือมันไม่ได้บอกถึงเอกลักษณ์ของตัวเขาเองเลยนะครับทุกคนก็สายผมคิดว่าน่าจะเป็นสายที่ สายคุณภาพดีตัวนึงนี่แหละแต่ว่าไม่ได้ทำการออกแบบให้เหมือนกับตัว signature เขาเองนะครับทุกคนก็ในกล่องก็จะมาประกอบมาอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับตัวลำโพงนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ก็ตัวลำโพงจะมาในรูปแบบประมาณนี้ครับเพื่อนนี่ครับ ถูกป่าวะ แบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะตอนที่เขามานะครับทุกคนก็เดี๋ยวให้ดูตัวลำโพงครับว่าเป็นไงบ้างครับทุกคน สำหรับตัวเสียงลำโพงนะเพื่อนจริงๆตัวสายตัวนี้เขาจะถูกต่อจากด้านขวาเนี่ยครับแต่ผมถอดออกมาเนาะก็ลำโพง beats pill นะเพื่อนเป็นลำโพงหนึ่งตัวจากทาง Apple ครับที่ถูกเปิดตัวเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมานะเพื่อนแต่ผมจะบอกนะครับว่าลำโพงตัวนี้ไม่ใช่ว่าจะไปหาซื้อตามร้านก็หาซื้อได้นะครับผมอยู่ที่ชลบุรีนะครับทุกคนแล้วก็ผมตามหาทั้งพัทยาทั้งชลบุรีทั้งศรีราชาเลยคือไม่มีขายนะครับทุกคนต้องสั่งมานะเพื่อนๆไม่ใช่ด้วยความที่เขาไม่สต็อกนะผมมองว่าเขาอาจจะไม่ส่งสินค้ามาให้ที่สาขามากกว่านะทุกคนทำให้ต้องทำการสั่งซื้อเองเพราะส่วนใหญ่ที่ผมไปเจอจะเป็น Marshall JBL Sony B&O อะไรพวกนี้ซะมากกว่านะทุกคนจะไม่มี beats pill เลยครับทุกคนแต่ผมจะบอกนะครับว่าเจ้าตัว beats pill นะครับโทนเสียงนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แล้วก็แปะเครดิตของพี่คนนึงไว้ให้แล้วกันครับคือเขาทำการ test เสียงเจ้าตัว beats pill คู่กับ Marshall Major Marshall Marshall ที่ผมมีอยู่นะครับทุกคน Marshall Emberton 3นะครับรวมไปถึงมีเจ้าตัวลำโพงอีกหนึ่งตัวที่ผมจำยี่ห้อไม่ได้น่าจะเป็น BO นี่แหละแต่ว่าช่องพี่เขาเนี่ยเขาทำการ test ลำโพง Beats Pill กับหลายรุ่นมากเลยลองไปไล่เสียงดูครับทุกคนผมมองว่า Beats Pill เป็นลำโพงในงบที่ 4-5,000 ที่ให้คุณภาพเสียงออกมาได้
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีย์แฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง 50%พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
เหมือน B&O จริงๆ เหมือนที่ตามที่พี่เขาได้แจ้งไว้คือทุกคนผมดูรีวิวของพี่เขามาก่อนที่ผมจะทำการซื้อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนได้ดูนะครับคือปุ่มด้านบนมันจะเป็นปุ่มแบบนี้ครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ จะเป็นปุ่มแบบกดด้านหลังวัสดุจะเป็นยางนะเพื่อนเดี๋ยวหยิบให้เพื่อนได้ดูก่อนดีกว่าวัสดุจะเป็นยางทั้งหมดครับสายชาร์จจะเป็น Type C ทุกคนมีมาตรฐานกันน้ำเป็น IP67 นะครับแต่ว่าตัวกันตัวด้านหลัง Type C เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรมาเป็น ไม่มีจุกติดเนาะก็สไตล์ iPhone อ่ะก็คืออาจจะต้องรอให้แห้งไปเองนะครับเพื่อนแล้วด้านล่างก็จะเป็นฐานยางปกติครับตรงนี้ไม่รู้มีเขียนอะไรเอาไว้บ้างครับทุกคนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นโมเดลของเขานะครับ 3.2 นะครับทุกคนแล้วก็ตามสเปคของเขานะครับสีที่ผมได้มาจะเป็น Champagne Gold นะครับทุกคนส่วนใหญ่สีที่เหลือจะเหลือสีนี้นะไม่รู้ทำไมสีนี้เหลือเยอะกว่าสีอื่นทุกคนจะมีสีแดงด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกสีหนึ่งถ้าเป็นไม่ผิดน่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีดำนี่แหละเนาะสัญลักษณ์ตัว B ครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ Beats Pill นะครับเพื่อนๆแล้วก็ลำโพงครับเขาจะไปใช้ลำโพงขนาดประมาณ30วัตต์นะครับที่ผมได้เช็คมาเนาะจะเป็นดอกแหลม1ตัวแล้วก็เบส1ตัวครับคือต้องไปดู teardown นะ teardown ที่นี่คือทำการถอดแกะออกมาดูแต่ผมคงไม่ถอดแกะของตัวเองนะครับทุกคนจะบอกว่าเจ้าตัวลำโพงแหลมเขาจะมีการออกแบบตรงด้านซ้ายฝั่งนี้ครับเขาจะมีการออกแบบให้เป็นโค้งขยิบขยิบนิดนึงอ่ะคือทำให้เสียงมันแหลมแล้วมันลึกแล้วมันหวานขึ้นทุกคนนี่คือตามสไตล์ที่เขาออกแบบวิจัยมานะเพื่อนแล้วก็ด้านนี้จะเป็นรูเสียบยางครับจะมีเบสอยู่หนึ่งตัวที่เป็นดอกเบสตรงนี้ครับทุกคนผมจะบอกว่าเบสอ่ะ เบสตัวนี้ถ้าเพื่อนๆฟังในระยะประมาณเมตรหรือ2เมตรอะเสียงเบสค่อนข้างจะให้ออกมาชัดพอสมควรครับแต่ถ้าห่างออกมากไปกว่านี้คือผมมองว่าเสียงเบสมันหายไปเยอะมากๆเลยเท่าที่ผมฟังมานะเสียงกลางมาดีมากครับเสียงกลางมาหวานใสครับทุกคนเสียงแหลมมานี่เรียกว่าบาดกริบเลยครับถ้าเทียบกับ Marshall ผมมองว่า Marshall เสียงแหลมยังสู้เจ้าตัว Beats Pill ไม่ได้เลยนะครับด้วยความที่ว่าเสียงมันออกทาง flat ทาง nature ด้วยนะก็เลยเสียงมันเลยเจาะหวานนะเบสให้ตัวมาเป็นลูกแล้วเก็บตัวเร็วครับแต่เบสก็ตามสไตล์ราคาครับทุกคนก็ไม่ได้มาเป็นลูกใหญ่มากนะครับเพื่อนๆมาแล้วก็ไปเร็วเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะงั้นก็ใครที่หวังเบสจากตัวนี้ผมว่าอาจจะผิดหวังไปนิดนึงนะครับคือก่อนที่ผมจะซื้อผมทำการเทียบลำโพงหลายตัวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าที่ผมมีคือ Emberton 3 ใช่ไหมแล้วก็มี JBL มีตัว Luna ในงบ 3-4 พันจะมีอะไรอีกอะ4-5 พันก็จะมี JBL Luna มี Marshall แล้วก็มี Beats pill ที่อาจจะแบบคือผมไม่ค่อยเห็นใครทำรีวิวนะ อันนี้แปลกเหมือนกันทำไมไม่ค่อยมี แล้วก็จะมีเจ้าตัว Bose นะครับผม Bose ตัวนั้นถ้าเทียบคุณภาพเสียงนะ อันนี้คือแล้วแต่จริตการชอบแล้วกัน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ของพี่คนนึงที่เขาทำการเทียบเสียงไว้ เพราะว่าผมไม่อยากลงเพลงเองนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ ก็ผมมองว่า Beats มีความเสียงหวาน เสียงพิ้ว มากกว่าเจ้าตัว Bose อีกครับทุกคน คือเสียงผมอันนี้คือจริตผมนะ ผมมองว่า Beats มันหวานกว่าเยอะเลย แล้วก็ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Klipsch นะครับ Nashville นะ Klipsch Nashville เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลำโพงขายดีมากครับทุกคน เสียงความเป็นมิติความเสียงกว้างอ่ะผมมองว่า Beats Pill ว่ามันให้เสียงความเป็นมิติเสียงกว้าง ได้ดีกว่าเจ้าตัวNashville นะครับแต่เจ้าตัว Klipsch นะจริงๆผมจะซื้อตัว Klipsch นี่แหละ เพราะว่าเสียงแหลมเสียงเบสเสียงอะไรพวกนี้มันออกมาดูดีมากเลย แต่พอมาเปรียบเทียบในช่องจากพี่คนนี้แหละแล้วกลายเป็นว่าผมไปตกที่ Beats Pill แทนนะครับ เพราะว่าความมีมิติอ่ะมันไม่เหมือนฟังในกล่องอ่ะคือต้องเข้าใจว่าลำโพงรุ่นประมาณ 4-5 พันอ่ะด้วยความดีไซน์เขาจะออกไปเป็นกล่องๆเล็กๆใช่ไหมคือเสียงมันก็เหมือนออกมาจากกล่องอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็น Marshall หรือยี่ห้อไหนทุกคน แต่ว่าจะทำยังไงให้เสียงมันออกมาดูแบบมิติดูกว้างทุกคน ผมมองว่า Beats Pill อ่ะเป็นลำโพงตัวเดียวเลยนะในงบ 5,000 นะครับที่ให้เสียงออกมาคล้าย B&O มากโดยที่ B&O ราคาเริ่มต้นก็อยู่ประมาณหมื่น หมื่นสี่หมื่นห้าแล้ว ถ้าเพื่อนต้องการจะซื้อตัวงบราคาประหยัดผมว่า Beats Pill เป็นหนึ่งตัวที่คุณภาพไว้ใจได้ครับ และแน่นอนครับทุกคนนี่คือไม่ได้อวย Apple นะ ไม่ได้อวยเพราะว่าเขาเป็น Apple นะครับ แต่ผมมองว่า Apple มาตรฐานเขาดีพอสมควรนะครับเขาจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับทุกคนกดค้างไว้นะครับแล้วปล่อยนะครับทุกคนจะเป็นการเปิดปิดนะครับ อันนี้ปุ่ม เนี่ยครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะเพื่อนแล้วก็จะมีปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลงครับเนี่ยเวลา connect ก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อน แต่ว่าผมไม่ชอบอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าเวลาที่เขาจะ connect มัน connect ยากนิดหนึ่งคือเวลาเรากดเปิดปิดเรากดค้างแล้วปล่อย แบบนี้นะครับ เปิด แต่ถ้าต้องการจะ connect เพื่อนๆกดค้างให้เปิดครับ นะแล้วก็กดค้างทิ้งไว้เลยครับ ให้เขาหาแล้วเขาจะมีเสียงนะครับ แบบนี้ครับ จะทำการหาบลูทูธนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ครับจะเป็นการกดหยุดครับ กด 2 ครั้งเล่นเพลงไปข้างหน้ากด 3 ครั้งถอยเพลงมาข้างหลังนะครับ ทุกคนจะคล้ายๆโซนี่นะเพื่อนแล้วก็บวกลบครับ ก็ถ้าถามสไตล์ความหรูหราแพงหมาเห่าก็ผมมองว่า Beats Pill ให้สไตล์ความหรูหราความดูแพงได้ดูดีเลยนะ แต่ผมมองว่า มันเป็นลำโพงที่แบบลำโพงทรงเนี้ยมันถูกปรับให้อันนี้คือฐานนะทุกคนถ้าวางที่พื้นจะเป็นอย่างนี้นะองศาของเขาเขาจะเฉียงขึ้นนะครับประมาณ20องศาเนาะคืออารมณ์มันจะให้เหมือนกับประมาณลำโพงสเตอริโอที่ต้องมีฐานวางครับฐานวางให้ลำโพงมันแบบ เสียงมันจะพุ่งมาที่หูเราอะปกติเขาจะไม่วางลำโพงที่พื้นแล้วหันเสียงตรงๆนะทุกคนเพราะเสียงมันจะพุ่งมาตรงๆใช่ไหมเสียงมันจะจริงๆความตามหลักถูกต้องแล้วมันจะต้องถูกหันเอียงประมาณเล็กน้อยนะเพื่อพุ่งเข้ามาหาหูเรานะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาคือผมมองว่าต่อให้ห้อยด้วยก็จริงอะ ถ้าวางแนวยาวอ่ะเสียงมันออกมาไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้วางแนวยาวหรือว่าพกพาเหมือนพวก JBL อะไรพวกนั้นอ่ะ มันถูกออกแบบมาให้วางเท่ๆเก๋ๆเป็น เหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งแบบนี้มากกว่านะเพื่อนก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับแต่อยากให้ไปฟังเสียงจริงๆมากกว่านะทุกคนแต่ว่าผมจะบอกว่า Beats Pill เป็นลำโพงที่หาจับตัวจริงยากมากนะครับทุกคนเท่าที่ผมลองวิ่งหานะครับยากมากนะครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ โอเค เนี่ยครับเสียงเบสก็จริงๆคือได้ฟังใกล้ๆเสียงเบสเพื่อนๆจะได้ยินว่าชัดแจ๋วชัดเจน เสียง หวานและดีกว่า Marshall Emberton 3 ที่ผมมีเยอะเลยครับคือ Emberton 3เขาจะเป็นลำโพง2ฝั่งเนาะคือต้องเข้าใจว่าถ้าผมวางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสียงมันอาจจะออกมาไม่ครบเนาะมันจะต่างจากพวก Beats ที่มันลำโพงออกมาด้านเดียวเลยหรือว่าเจ้าตัว Klipsch Nashville ที่ลำโพงออก360องศาก็จริงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยลำโพงพอมันออกด้านเดียวผมเข้าใจได้เลยว่าเสียงมันก็จะต้องออกมาดีในด้านเดียวแน่นอน 100% มันจะไม่ถูกหาร 50-50 ออกคนละฝั่งอย่างเงี้ยเพราะงั้นถ้าเพื่อนรับเสียงทางด้านเดียวผมมองว่า Beats Pill เป็นลำโพงไอ้ตัวเนาะแต่ถ้านั่งอยู่กลางแคมปิ้งอะไรแบบนี้ต้องการลำโพงที่ surround รอบๆ surround รอบๆเสียงเวทีกว้างๆรอบๆผมว่า Beats Pill ไม่ค่อยเหมาะนะครับทุกคนเพราะว่ายิ่งออกห่างเท่าไหร่เบสยิ่งหายนะครับเพื่อนๆเนาะ มันจะไม่เหมือนกับพวกเจ้าตัว Klipsch Nashville หรือว่า Marshall นะทุกคนตัวนั้นเสียงจะออกโดยรอบ360องศาดีกว่านะเพื่อนๆก็คือนี่คือข้อเสียนั่นแหละที่ต้องเห็นในจุดหนึ่งแหละเพราะงั้นครับถ้ามองในคุณภาพเสียงและการนั่งฟังคนเดียวผมมองว่า Beats เป็นหนึ่งตัวครับที่งบ 4-5 พันนี่ผมมองว่าราคามันไปไกลเกินตัวมากครับเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนชอบแบรนด์นะครับคือผมมี Emberton 3อยู่แบบสีขาวนะแต่ผมไม่ได้หยิบมาให้ดูเนาะก็ Emberton ก็เป็นหนึ่งตัวครับที่ใช้งานง่ายครับเพื่อนๆสไตล์การวางบนโต๊ะคอมเท่ๆยังสวยนะครับทุกคนเนาะ ยังมีแค่ Klipsch Nashville ที่ผมยังไม่ได้ลองเองนะครับแต่ว่าเท่าที่ลองฟังเสียงจากทางที่พี่เขารีวิวมาเดี๋ยวผมแปะเครดิตไว้ให้นะครับก็ ผมว่า Beats Pill เสียงนำไปไกลเกินราคานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปรีวิวเจ้าลำโพง Beats Pill 2024 ตัวนี้ครับเหมือนจะตกรุ่น 2024 นะแต่จริงๆมันไม่ได้ตกรุ่นนะเพราะว่ารุ่นอื่นเขาก็เปิดตัว 2 2 2 4 2 3 นะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ